ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วในเกม SAOIF นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ 17 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าวันนี้มีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีส่วนของ dungeon ใหม่เข้ามานะครับก็คือจะเป็น dungeon ฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับของภาค The Movie เนาะของ Ordinal Scale นะครับที่ปล่อยออกมาให้เราดูกันนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 แล้วเนาะนะครับผม แล้วก็มีส่วนของ dungeon กิลแห่งกิลมานะครับ อันนี้ก็เป็น dungeon ที่คนมีกิลเล่นได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีส่วนของตู้ใหม่มาเนาะก็เป็นตู้ธีมแนว cyberpunk นะครับนะ ดูส่วนของ dungeon ใหม่ก่อนเลยดีกว่านะครับ dungeon ใหม่นะครับก็เป็น dungeon ฉลองครบรอบเนาะของทาง The Movie นะครับของ Ordinal Scale นะครับก็เป็น dungeon ที่ให้เรามาเก็บเพชรนะครับเพชรก็ทั้งหมดก็ 1,000 เพชรนะครับแล้วก็มีส่วนของชุดนะครับแล้วก็ส่วนของอะไรต่างๆเนาะของ Ordinal Scale นะครับมาให้เราแลกด้วยนะครับนะใน dungeon นี้ซึ่งของแลกมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้คือของแลกเนาะก็แน่นอนครับมีชุด Ordinal นะครับมาให้เราแลกด้วยนะครับก็จะมีทั้งของผู้หญิงเนาะแล้วก็ของผู้ชายนะครับ ของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นของอาสนะเนาะส่วนของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นของโตะนะครับ แล้วก็มีส่วนของไอ้นี่มาให้เราแลกอีกเช่นเดิมนะครับแล้วก็มีเพชรมาให้แลกด้วยเนาะแล้วก็มีพวก ทรัพยากรต่างๆเนาะนะครับในเกม มาให้เราแลกด้วยนะครับ มีอะไรอีกก็มีพวกทรัพยากรเนาะแล้วก็พวกขวดน้ำยาอะไรพวกนี้นะครับก็ dungeon นี้นะครับแน่นอนครับมีเนื้อเรื่องให้เราเล่นด้วยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนาะก็ dungeon นี้นะครับมีเนื้อเรื่องมาให้เราเล่นด้วยก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนาะก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ dungeon กิลแห่งกิลนะครับก็เป็น dungeon ที่คนที่มีกิลเท่านั้นเนาะถึงจะเล่นได้นะครับฮะโอเค แหมมันดังซะเหลือเกินนะครับ สมควรโดนนะไอ้พวกที่แบบส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของตู้ใหม่เนาะก็ตู้นี้นะครับก็จะเป็นธีมแนว cyberpunk นะครับก็จะมีส่วนของ skill อะไรบ้างครับก็จะมีส่วนของดาบเดี่ยวเนาะก็จะเป็นของคิริโตะนั่นเองนะครับเป็นดาบเดี่ยวธาตุแสงเนาะรีฟานะครับจะเป็นขวานนะครับเป็นขวานธาตุแสงเนาะ ซิซิก้านะครับจะเป็น slot buff เนาะส่วนลิซาเบธเนี่ยจะเป็นค้อนธาตุมืดนะครับส่วนวันหมดเวลานะครับก็หมดวันที่8นะครับเดือนมีนาเนาะตอน 3:59 น.นะครับก็ใครที่สนใจก็มาเปิดได้นะครับก่อนที่จะไปเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าว่า skill แต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับแต่ว่า ด้วยชุดอะไรพวกนี้น่ะ คือเท่มากนะครับสำหรับโตะนี่คือโคตรเท่นะครับนะสำหรับชุด cyberpunk เนาะเรามาดูที่ skill ของคิริโตะกันเลยดีกว่านะก็ skill ของโตะนะครับก็จะเป็นดาบเดี่ยวธาตุแสงเนาะ skill ทำอะไรได้บ้าง ก็ทำค่าความเสียหาย 1,420% จำนวน 5 ครั้งให้กับศัตรู 1 ตัว buff เพิ่มพลังป้องกัน 10%ต่อ stack บนหัวของเรา เป็นเวลา 20 วินาที Connect Continue ของ skill นี้ก็คือลดค่า stack สถานะเผาไหม้ลงเท่ากับ 50 15 ตามจำนวนการใช้ skill Connect Continue อันนี้คือ skill ของคิริโตะนะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill ของรีฟาเนาะรีฟาก็จะเป็นขวานธาตุแสงเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับ ก็ทำค่าความเสียหาย 1,550% ให้กับศัตรู 1 ตัว โบนัสค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50%ตามสัดส่วนของ HP ที่เหลืออยู่ของเรา ยิ่ง HP เหลือเยอะ damage ก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่ skill รีฟา3 skill ขึ้นไปจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 1,200 หน่วย อันนี้คือ skill ของรีฟาเนาะ เป็น mod skill ด้วยนะครับ ผมลืมบอกเนาะ skill ของรีฟา skill นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill ของน้องซิซิก้านะครับซิซิก้าเนี่ยก็จะเป็น slot buff นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ 1 เลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอีก 800 หน่วยนะครับ ดินสะท้อนลมเนาะ ค่าความเสียหายของ skill ธาตุลมที่กระทำต่อศัตรูเนี่ยจะลดลงอีก 10%นะครับ และค่าความเสียหายของ skill ของธาตุดินเนี่ยนะครับจะแรงขึ้นอีก 25%โบนัสก็คือเมื่อใส่ skill ซิซิก้า1 skill ขึ้นไปจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20% Awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม Rest ค่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 15%เมื่อกดปุ่มสวิตช์นะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือ skill ของซิซิก้านะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill ของลิซาเบธเนาะ skill ของลิซาเบธเนี่ยก็จะเป็นค้อนนะครับธาตุมืดเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับ ก็ทำค่าความเสียหาย 630%จำนวน 2 ครั้ง ให้กับศัตรู 1 ตัว โบนัสก็คือทำค่าความเสียหายเพิ่มขึ้น 100%ต่อศัตรูที่มี debuff บนหัว ก็อย่างเช่น debuff เผาไหม้อะไรพวกนี้เนาะไอ้พวกสถานะต่างๆ ทั้งลดพลังโจมตีอะไรพวกเนี้ยก็เท่ากับเป็น debuff แล้วนะครับ แล้วก็โบนัสนะครับ อีกโบนัสหนึ่งก็คือทำค่าความเสียหายเพิ่มเติมต่อศัตรูที่แพ้สายค้อน โล่ขวานอีก 130%อันนี้คือ skill ของลิซาเบธนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีไว้เท่านี้เนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOIF ไปได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปของทางผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า